สวัสดีครับ ผมโจ้คลองสวนไทร์ยางยนต์ครับ วันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แต่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับรถรุ่นใหม่แล้วกัน ก็เป็นสำหรับ Ford Ranger Next Gen หรือว่า Everest Next Gen นะครับ ตัวนี้ เป็นโช้คระบบ monotube นะครับ ยี่ห้อก็ MONOSS เป็นโช้คประจำร้านก็ขายดี อันดับหนึ่งของร้านแล้วนะครับ ตัวนี้ทำมาเป็นระบบหน้าเป็น auto valve หลังเป็น sub tank หรือเป็น twin tank นะครับ แทงคู่ปรับเก้าระดับ เป็นระบบ monotube ทั้งทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับทำมาตอบโจทย์รถครอบครัว เอส ยู วี พี พี วี นะครับ หรือว่าเป็นแนวกระบะยกสูง จะยกสูงพิเศษ สอง นิ้ว หรือเป็นโหลดเตี้ยหน้านิ้วครึ่งหลัง สอง นิ้ว ในชุดของ MONOSS เราตอบโจทย์นะครับ มีให้ครบทุกรูปแบบติดต่อสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบกันนะครับ ว่าหลังจากทดสอบแล้วเป็นยังไงกัน มาครับ มาเรามาทดสอบจริงกันแล้วนะครับ ในชุดโช้ค Mono เอส เอส หน้าหลังระบบ monotube ครับหน้าเป็น auto valve หลังเป็น twin tank หรือแทงคู่นะครับ ลองจริงก็ความเร็วประมาณร้อย ร้อยนิดๆถึงร้อยยี่สิบนะครับ ถนนเส้นนี้ที่ลองเนี่ย ถนนค่อนข้างที่จะมาลอยลอยต่อลอยป่าเยอะนะครับ แล้วก็เราใช้ความเร็วประมาณนี้ อาการที่สัมผัสได้ก็รู้สึกได้ว่าการการเก็บรอยต่อถนนยางยางมะตอยที่เป็นคลื่นนะครับ ก็ถือว่าลดแรงกระแทกได้ดีนะครับ อาการนุ่มอยู่ในระดับถือว่านุ่มใช้ได้เลยครับ แล้วก็เวลามาเร็วๆเนี่ย การเสียอาการเวลาเราขึ้นทางสูงต่ำที่ไม่เท่ากันบนถนนเนี่ย ถือว่าควบคุมอาการรถได้ดีนะครับ รถไม่เสียอาการ เพราะบางครั้งถ้าเรามาเร็วเจอคลื่นรอยต่อถนนที่มันเป็นสูงต่ำไม่เสมอกันเนี่ย มีอาการรถให้มีอาการเสียอาการรถให้เห็นได้นะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคครับ การใช้ความเร็วในในการเข้าโค้งนะครับ ถือว่าทำได้ดี รถไม่มีอาการท้ายออกหรือท้ายปัดนะครับ ควบคุมอาการรถในโค้งได้ได้ดีเยี่ยมเลยครับอลองขึ้นสะพานสั้นๆนะครับทำได้ดีครับ ลงมาไม่กระแทกเลย ที่บอกว่าโช้คเป็นระบบ monotube auto valve auto valve มันคือมีข้อดีอย่างนี้แหละครับ มันจะปรับมันจะปรับวาล์วน้ำมันเอง ในช่วงของความเร็วของของความเร็วของรถที่แตกต่างกันนะครับ ช้าก็จะเป็นอีก step หนึ่งเร็วก็จะเป็นอีก step หนึ่งการปรับก็เป็นการปรับ auto ไป แต่หลังนี่ยังพิเศษ โช้ค Twin Track สามารถปรับได้ถึงเก้าระดับนะครับเดี๋ยวทดสอบดูนะครับจะลองดู เราโดดคอสะพานสั้นๆแต่เรามาใช้ความเร็วสูงหน่อย ปกติคอสะพานนี้ถ้ารถเดิมๆมานี่ คนขับคนนั่งหัวมีชนเพดานแน่นอนครับเรามาดูกัน ดึบ นิ่งนะครับรถไม่มีอาการ ผมก็ยังนั่งติดกระบอกอยู่นะครับสบายๆลงมาอย่างนิ่มๆเลยครับ ลงมานิ่มๆหนึบๆไม่มีตึงตังนะครับไม่มีเสียอาการ ครับก็ทดสอบกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Ford Everest Next Gen ตัวนี้ตัวไทเทเนียมนะครับโดยรวมแล้ว โช้ค Mono เอส เอส Setting ตัวนี้ถือว่าจบนะครับผมว่าจบดีมากเลย ใช้ความเร็วช่วงในความเร็วสูงๆนี่ใช้ความเร็วนี่ ได้ถือว่าคุมอาการรถได้ได้นิ่งมากเลย ทำให้เราขับง่ายขึ้นควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ส่วนการเข้าโค้งเข้าโค้งได้เนียนอาการ หวือหวาท้ายจะออกนี่ไม่มีนะครับควบคุมรถได้ดีมากส่วนวิ่งเก็บรอยต่อคอนถือว่าเก็บรอยต่อคอนกรีตได้เนียนมากนะครับช่วงล่าง Mono เอส ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับเก็บรอยต่อรอยลาดยางผิวถนนไม่เรียบได้ดีมาก ผมว่า โช้คตัวนี้ setting ตัวนี้จบ และดี นะครับก็อยากให้ได้ลองมาสัมผัส ได้ลองใช้กันนะครับสำหรับ Everest Next Gen หรือในตัวอื่นๆในโช้ค Mono เอส เราก็มีผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์นะครับ ก็ช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ชุดโช้ค Mono เอส มีทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามมาที่ร้านนะครับ มีครบทุกรุ่นนะครับในรถยนต์ก็มีทั้ง เอส ยู วี และ Pick Up นะครับ ถ้ายังไงติดต่อสอบถามมาที่ร้านได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษมีอะไร